สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะน้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจนะคะ
ครับผม ครับผม
ที่ YouTube ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาทำการรีวิวอะไรจ้ะพี่โจ
วันนี้เราจะพา FC ทุกๆท่านนะครับ มาพบกับสินค้ามาใหม่ของเราเป็น SK 125 YV07 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ หรือว่ามักเทนน้อย
นะคะ
นะครับ คุณภาพจะสมราคา หรือว่าคุณภาพจะสวยบาดใจแค่ไหน เดี๋ยวเราสองคนจะพา FC ทุกๆท่านรับชมกันนะครับ
นะคะก็เป็นสินค้าที่เพิ่ง เรียกว่าเดินทางมาจากท่าเรือเลยเพิ่งมาถึงบริษัทของเรานะคะ
ใช่ครับผม ครับผม
ก่อนจะพาไปดูสินค้าบอกราคาค่าตัวคร่าวๆหน่อยได้ไหมแบบให้เป็นโจทย์ในใจของท่านผู้ชมอย่างเงี้ยไหวไม่ไหวอะไรเงี้ย
รา คาคันนี้นะครับอยู่ที่ล้านปลายปลายนะครับล้านปลายปลาย
นะคะ
ครับผม
ราคาไม่แรงนะคะที่แรงก็จะมีแต่รถนะคะ
ราคาไม่แรงครับผม
<laughs> นะคะแล้วก็เรามีบริการไฟแนนซ์คอยบริการคุณลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปค่ะมาค่ะมาค่ะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเงินสดจะไม่ถึงหรือเปล่านะคะ
ครับผม ใช่ครับ เพราะว่าเรามีไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์ของเราก็ผ่านง่ายครับ
เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ
ดันผ่านทุกเคส
นะคะ
นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
โอเค
หรือว่าท่านจะสั่งจองผ่านอะไรนะ
สั่งจองสั่งซื้อทางโทรศัพท์ค่ะออนไลน์ก็ได้นะคะไม่ต้องเดินทางมาดูรถก็ได้เพราะว่าลูกค้าตอนนี้ประมาณ
อ๋อครับผม
30% เนาะที่เป็นลูกค้าของบางนาแทรคเตอร์นะคะจะเป็นลูกค้าที่ทำการสั่งซื้อสั่งจองทางโทรศัพท์นะคะ
ครับผม ครับผม
จะแบบนั้นก็ได้นะคะมีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน
ครับ ครับผม
ค่ะจะใช้บริการไฟแนนซ์เดี๋ยวไฟแนนซ์ไปทำสัญญากับคุณลูกค้าที่บ้านค่ะไม่ต้องเดินทางมานะคะ
ใช่ครับผม ครับผมสะดวกสบายครับ
ทำยังไงคะ เลือกรถก็พอใช่ไหม
ใช่ครับผม
เลือกก็พอค่ะว่าจะเอาคันไหนนะคะ
ครับ นะครับ ท่านสนใจคันไหนนะครับ กิ้งก้างบอกเรานะครับ จะดูภาพนิ่ง จะดูวิดีโอนะครับ จะดูการทดสอบผ่านระบบมือถือหรือว่าผ่านระบบคอไลน์นะฮะได้หมดนะครับ
วิเลิศอ่ะอันนี้เขาเรียกว่ายุค 5G แล้วใช่ป่ะแบบเนี้ย
เฮ้ยบ้านเฮาใส่ 12G ดิ
โอ้ยคือเลิศแท้นะคะแต่บางนะ
ยังขึ้น ในห้องแซ่บซ่าอยู่จีนูน
คืออย่างจีนูนนะคะ
ไอแพดไอจีซอนจีนูนบ่ได้ห้อง
โอ้ยไม่ทันอ่ะพี่โจ้วงนี้หนูไม่ทัน <laughs> จีนูนนะคะท่านใดที่
ไอ้มาแมนจีนูนมันบ่ห้องจีซอนจีซอน
อย่าง จีซอนแมงจีซอนนะคะโอเคโอเคนะคะ
ใช่ครับ น้องรู้จักจีซอนไหม
รู้จักเคยกินด้วย
เอ้าเธอรู้จักดาราเกาหลีเลยเหรอ
ฮะ
จีซอน
รู้จักหมดรู้จักหมดอันนั้นจียอนพักก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อันนั้นจียอนค่ะนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาชมสินค้าของเรากันเลยดีกว่านะคะว่าจะสวยถูกใจคุณผู้ชมไหมนะคะ
ครับผม ครับผม อันนี้ขอแอบเบิ่งชั่วโมงก่อนนะครับ
โอเค
ชั่วโมงคันนี้อยู่ที่
ว้าว
534 ชั่วโมงนะครับ
ว้าวนะคะ
ก็ถือว่าใช้งานมาน้อยนะน้องเอิร์ธ
ใช่ค่ะสำหรับ
ช่วงล่างช่วงล่าง
คันนี้นะคะนี่นะคะ
ช่วงล่าง
อย่างที่บอกนะคะเป็น Mark 10 ดูช่วงล่างนะคะยังสวยๆอยู่เลยนะคะ
ครับช่วงล่างนี้ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ
โอ
ยัง
้
แน่นๆครับช่วงล่างนี่แน่น
นะคะแล้วก็บอกก่อนว่าคันนี้เป็นสภาพเดิมๆนะคะยังไม่ได้มีการตรวจเช็คซ่อมบำรุงระบบหรือทำสีแต่อย่างใดนะคะ
ๆใช่ครับผม ครับผม
เดิมๆนะคะ
ครับ
คันนี้มาพร้อมกับใบแท็กเท่าไหร่เท่าไหร่ ตาไม่ดีเท่าไหร่
50 เซนครับผม
วัด 50 เซนนะคะนี่นะคะ
ครับผม
ช่วงล่างยังสวยๆอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับผมอันนี้
มีก้อนยางมาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แต่คุณลูกค้าอยากได้หรือไม่อยากได้อยู่ที่คุณลูกค้าเลยนะคะได้หมด
ครับผมจะให้เราแกะออกก็ได้นะครับแกะแล้วก็แพ็คใส่
ใช่
รถนะครับวันที่เราไปส่งเราก็ใส่เทรลเลอร์ไปนะครับ
บ่มีแห้งเปิดด้วยบัตร โอ๊ย
โอ้ยมันต้องกดข้างหลังก่อน
เอาบอกอุ้ยขอโทษ
นะครับ วิธีการเปิดแผงนะครับถ้าเรามืออยู่ในกระเป๋านะครับเราจะต้องล้วงมือมาก่อนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เราก็ทำมาอย่างนี้นะครับผม
ค่ะ
สังเกตนิ้วโป้นะครับนิ้วโป้ให้แตะตรงนี้นะครับ
ให้ดันบอก
ให้แตะแค่นะครับแล้วก็บิดครับ
โอเคอุ้ย โอ้ยทำไมเราไม่รู้อ่ะ
นะ ครับวิธีการเปิดแผงรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าเขาจะเป็นระบบไอ้กัน
ดันดากนะคะดันดากดัน
ยังอ่ะโ
ดันดาก
อ้ย
โอเคง่ายๆเข้าใจได้นะคะ
อ้าว test ค่ะ test
โอเคเรามาดูค่ะ
test test เอ้ยเราต้องปิดก่อน
เอาเหรอโอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษ
แล้ว test ดูสิ test ดูสิ test ดูสิ
อันนี้คือปิดแล้วนะ
อย่าเพิ่งเราต้องปิดมันต้องดังเวลาปิดจะดังแต๊ก
โอเค ระบบดันดากแบบนี้บอก เอ้ยง่ายแต่ว่าหน้าเมื่อกี้คือไม่ได้นะคือ <laughs> นะคะเรามาดูภายในกันเลยนะคะอันนี้แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่เดิมๆนะคะ
ครับผม ครับผม แบตเตอรี่เดิมเลยนะครับอันนี้
แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นแบตเตอรี่ที่พร้อมใช้งาน 100% นะคะ
ใช่ครับอันนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับสองลูกครับหรือว่าไฟ24
ค่ะ ค่ะ
โวลต์นะครับภายในครับเราจะไม่ได้ล้างอัดฉีดหนักนะครับก็อย่างที่เราเรียน
ค่ะ
FC ทุกๆท่านทุกๆคลิปนะน้องเอิร์ธ
ค่ะ
เราก็มีแค่ล้างแฟบหรือว่าคราบเกลือออก
ใช
วันนั้น่ที่สินค้าเรามานะครับเราจะรีวิวให้ดูว่ามันมีคราบเกลือแบบไหน
ใช่
กลับไปย้อนดูได้เลย
คลิปนี้อัปโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่โจได้ทำการรีวิวแล้วนะคะ
ใช่ครับผม ครับผม
โอเคสำหรับสีสันนะคะก็มาเดิมๆนะคะ
ครับผม
สำหรับรุ่น 07 ก็จะมีระบบกล้องมองหลังมาด้วยนะคะเพราะว่า
ครับผม
05 06 ยังไม่มีเนาะ
ใช่
พอเป็นรุ่น 07 นะคะก็จะมี เรียกว่าเพิ่มเติมระบบกล้องมองหลังเข้ามานะคะ
ใช่ครับแล้วก็หน้าจอจะเป็นหน้าจอใหญ่นะครับแสดงผลเป็น
ใช่ค่ะ
จอสีครับแสดงผลเป็นสีนะครับขาวดำหรือว่าเป็นสีแสง
อุ้ยง่ายเปิดง่าย
นั่น
เปิดง่ายนะคะโอเคเรามาดูที่ปั๊มวสันปั๊มไฮดรอลิกนะคะเชิญค่ะคุณแม่เชิญค่ะตากล้องสาวสวยของเรานะคะ
ครับผม ปั๊มไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ก็จะเป็น K7V นะครับก็ใส่มาใน 0506 นะครับก็คือใส่ตัวเดียวกันนะครับก็จะมีพัฒนาขึ้นมาในการใส่ก้อนวาล์วกันย้อนนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ระบบ ไฟฟ้าทุกอย่างยังเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือสดใหม่นะครับผมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับนี่แห้งๆนะครับทุกอย่างยังมี mark อยู่เลยนะครับ สวยๆครับคันนี้ในราคาสภาพรถ 3,000 ชั่วโมงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับความสวยนะครับ
นะคะ
สวยมากนะครับ
นะคะนี่นะคะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นลายของ
ของใช่ครับ 07 จะเป็นลายแบบนี้
07เนาะก็จะต่างจาก 05 06 นะคะลาย 07 จะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ครับผม ครับผมแต่ถ้า 06เราติดลายแบบนี้ได้ไหมครับผม
โอเค ค่ะ ได้
อ๋อครับผม
เราตามใจคุณลูกค้านะคะเหมือนอย่างบางคอมเมนต์บอกว่าอ้าวว่ามันมีแต่รถกระบะนะคะ
ครับผม
<laughs> นึกว่ามีแต่รถกระบะที่เปลี่ยนสติกเกอร์ได้นะคะแมคโครก็เปลี่ยนได้นะคะ
เปลี่ยนได้ครับผมเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้จะพิเศษขึ้นมานะครับตัวนี้จะมีระบบ control
มีระบบไล่หัวเจาะด้วย
วาล์วของระบบหัวเจาะมานะครับอันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก้อนนี้นี่แพงนะพี่น้องนี่
นะคะ
ก้อนหนึ่งนี่หลายตังค์ครับปิกอัพมือสองเป็นขั้นนะครับพี่น้องนี่ นะครับก้อนนี้ถือว่าแพงมากนะครับแพงมากนะครับอันนี้คือเป็น option มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับมี ชุดวาล์วนะครับแล้วก็มีระบบไฟฟ้าเปิดปิดนะครับมีระบบปรับ control ครับส่วน control ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนกันกับ0506นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นมานะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิ 4สูบ
แตกต่างจาก 06 ไหม
แตกต่างจาก06ครับเพราะว่าตัวนี้จะมีระบบ ITR ระบบมลภาวะนะครับมีระบบล้างท่อไอเสียโดยอัตโนมัตินะครับบางท่านนะครับว่างเพราะในรถตัวรถจะมีระบบล้าง ท่อไอเสียนะครับ เวลาท่านว่างนะครับขอแนะนำนะครับอย่าไปกดสวิตช์ล้างท่อไอเสียเล่นนะครับผม ถ้าท่านกดล้างปุ๊บ เวลามันล้างไม่สมบูรณ์นะครับมันจะเตือนที่หน้าจอท่านเลยนะครับบอกว่าการล้างระบบท่อไอเสียไม่สำเร็จ
นะคะ
นะครับแล้วก็ท่านก็ปิดเครื่องหนีมันเลยนะครับมันก็ค้าง
แล้วปัญหาที่ตามมาคืออะไรคะ
มันก็ยังบอกอยู่ว่ามันยังล้างไม่สำเร็จนะครับเราต้อง
อ่าฮะ นะคะอย่าไปกดเล่นเด้อพี่น้องเอ้ยอย่ามึนเด้อ
พยายามอย่าไปกดเล่นนะครับ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่ามือไหนจะไปกดอย่าไปกด
ตีมือเด้อ นะคะโอเคนี่นะคะอย่างที่บอกอย่างที่พี่โจ้ได้บอกไปนะคะว่าคันนี้มาพร้อมกับระบบลายหัวเจาะนะคะอันนี้ก็เป็นบุ้งกีเดิมๆนะคะบุ้งกีเดิมๆอันนี้เป็นบุ้งกีจะแขวนี่จะแขว
ครับผม ครับผม ซี่แขวครับผมคิดซี่แขว
สีฟันนะคะสีฟันนะคะ
ครับ
ถ้าคุณลูกค้าทำการซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วบุ้งกีเดี๋ยวทางร้านเราก็จะทำการเปลี่ยนฟันให้แล้วก็
ครับผม
ซ่อมให้นะคะเสริมข้างเสริมหลังทำให้เรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาโอเค
ครับผม
เรามาดูกันที่ระบบภายในกันบ้างดีกว่านะคะเรามาดูภายในเก๋งพูดผิดเรามาดูภายในเก๋งกันนะคะสำหรับคันนี้ที่พี่โจ้บอกไปนะคะ 3,534 ชั่วโมงโว้นะคะ คุณแม่พาดูภายใน 07 หน่อยนี่นะคะอันนี้เป็นภายในของ YV07 นะคะอันนี้เบาะก็ยังมาใหม่ๆอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับผม
สำหรับท่านใดที่ดูรีวิวรถสภาพเดิมๆแล้วบางคันนะคะอาจจะมีเบาะขาดมา
ครับผม
ทางร้านเราก็จะทำการหุ้มหนังใหม่ให้อย่างดีเลยนะคะไม่ต้องกังวลใจไปนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวให้พิธีกรสุดหล่อของเรานะคะพาชมระบบหน่อยนะคะ
ครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูระบบนะครับ ที่ว่ารีบขึ้นรถไม่อย่างอื่นครับคันนี้แอร์เย็นครับผม
ใช่ค่ะดิฉันก็จะไปหาที่หลบแดดก่อนค่ะ
นะครับเรามาดูที่ระบบหน้าจอนะครับเขาก็จะมีบอกนะครับนี่อันนี้ก็คือค่าของท่อไอเสียนะครับผม นะครับอันนี้จะเป็นค่าของท่อไอเสียอันนี้ก็จะเป็นความร้อน น้ำมันโซล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดนะ S มีระบบขุดนะครับก็จะมีให้เราโหลดนะครับอันนี้คือจะเป็นโหมดเจาะ แบบคีบแบบขุดนะครับโหมดนะครับ นี่ นี่ ครับอันนี้ก็จะเป็น auto อันนี้เป็นเต่ากระต่ายที่ฉีดน้ำฝนนะครับที่ปัดกระจกนะครับ นี่นะครับก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นตารางเมนูนะอันนี้ยังเป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับผม ครับยังเป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับอันนี้เราจะไม่ได้ทำการเปลี่ยนหรือว่าการอัพโหลดนะครับแล้วก็มันจะมีรุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะมีสวิตช์ ล้างท่อไอเสียนะครับนี่อันนี้คือสวิตช์ล้างท่อไอเสียนะครับ ไม่ใช่ว่าว่างๆแล้วท่านจะมากดเล่นไม่ใช่นะครับอันนี้คือพยายามจะกดเล่นนะครับถ้าเรากด ตามจำนวนครั้งที่ มันระบุนะครับระบบมันจะล้าง ท่อไอเสียนะครับพอล้างระบบท่อไอเสียมันใช้ระยะเวลา นานนะครับแล้วเราทำการหยุดหรือว่าเราทำการปิดเครื่องอยู่นะครับระบบการล้างท่อไอเสียก็จะแสดง โชว์ที่หน้าจอนะครับว่าการล้างท่อไอเสียไม่สำเร็จนะครับไม่จบขบวนการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเช่นเคยครับเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมด สวิตช์ไฟนะครับบนหัวสวิตช์ไฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมด เคนนะครับ นี่ สวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์เคนนะครับนี่ก็ปิดกลับนะครับก็ไม่มีอะไรมาก นะครับอันนี้ก็จะเป็น วิทยุนะครับ ใช้ได้ครับ แต่น่าจะสายอากาศไม่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับแอร์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมนี่ ระบบแอร์นะครับ ก็ปรับอุณหภูมิครับ สัก24นะครับกำลังดีนะครับ ก็จะเป็นลมนะครับ อันนี้เบาะก็ยังสวยนะครับเบาะ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับรถมาสวยๆสภาพแบบนี้นะครับนี่ แอร์ยังเย็นฉ่ำครับมีที่ชาร์จแบตให้นะครับผมนี่ มีที่ชาร์จแบตนะครับ นี่ครับ ตัว control นะครับอุปกรณ์ภายในสวยๆครับครบๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองระบบให้ดูนะครับแบบคร่าวๆโอ้ เดี๋ยวลืมนะครับเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ก่อน นะครับ ไปดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ อ้าว สายพานแอร์ดังนะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแอร์ก่อน นะครับมันจะเสียงดังนะครับ จะพามาดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ เป็นเครื่องมิตซูนะครับเป็นเครื่องมิตซูนะครับ D04 EG นะครับ นี่ ครับเครื่องยนต์นี่สวยเลยนะครับ ใหม่ๆครับนี่ ดำเมี่ยมอยู่เลยนะครับ มี ITR ครับ มีระบบ มลภาวะนะครับมลพิษ สวยๆครับ สวยครับนี่ เป็นพัดลมใหญ่นะครับ นี่ มีอินเตอร์ หม้อน้ำครับแล้วก็ oil cooler นะครับแล้วก็มีตัว ดักฝุ่นนะครับนี่ ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ สวยครับรถสวยนะครับไม่มีผุเลยครับไม่มีร่องรอยสนิมเลยนะครับ เห็นไหมครับสวยๆครับ บังแดดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูสวยครับ นี่ครับชุดเก๋งนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบมีระบบลายหัวเจาะมานะครับนี่ ระบบตัวเพิ่มเติมขึ้นมานะครับนี่ นะครับ เป็นระบบมาตรฐานจากโรงงานมาเลยนะครับผม นี่สวยครับ นะครับซีลก็บอกนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เดิมๆครับ นี่ครับใหม่ๆทุกอย่างนะครับ ใหม่มากนะครับ อันนี้ปี 2014 ครับ หรือปี 2014 นะ ดูช่วงล่างเฟรมนะครับสวยเลยนะครับ ไฟแท็กนี้50 เซนครับโอ้น้ำยาแอร์หยด ติ้งติงไอ้น้ำแอร์หยดติ้งติงครับ อ่ะนะฮะ น้องคนสวยนะฮะ
ลองระบบ
วันนี้ก็จะ แดดร่มหน่อยนะครับ แดดร่ม ลมร้อน <laughs> นะครับ อันนี้นะผมจะลองระบบให้นะครับผม ออโต้ครับ ยกครับผม นะครับผมระบบออโต้ทำงานปกตินะครับผม กล้องมองหลังก็สมบูรณ์ครับ อาร์มครับ สวิงครับ มุงกีครับ เอาเลยนะครับ โอ้เร็วนิ่มดีนะครับก็มีเสียงบุ้งกีดังนะฮะ อันนี้เราต้องทำการเสริมชิมให้ใหม่นะครับถ้าเกิดเราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้า นะครับระบบสีเนี่ยผมว่าคันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะครับเก็บเอานะครับเก็บนี้สวยเลยครับ โอ้นิ่มดีครับ โอ้เร็วดีครับ โอ้เสียงสวิงนี่นิ่มครับนิ่มมาก เดี๋ยวขออนุญาต ปิดประตูนะครับจะได้ดู โครง ของประตูนะครับนิ่ม นี่ หมุนให้ดูนะครับว่า body ทุกอย่างสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีผุนะครับผม สวยครับ โอ้เร็วดี ละ นะครับ อึ๊บ
เป็นไงบ้างคะ
<coughs>
วันนี้แดดร้อนแรงมากนะคะ
แอมโล 1 2 3
เป็นไรคะ
<coughs> ไอ้แห่งว่าเสียงรอครับเสียงรอ
โอเคค่ะ
นะครับก็หลังจากเราลองระบบ <laughs> โอ้ยสีล่ำเลยประเด็น
อย่าญาติกันขอโทษค่ะ
เอายาว
นะคะ
ยาวเลยยาวเลย
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองระบบต้องเรียกว่าลองคร่าวๆเนาะนะคะสำหรับ
ครับผม
SK125 YV07 นะคะ
ครับผม
คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อสั่งจองหรือโทรสอบถามนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทรอะไรคะ
082-919-3748
และ 085-840-0788 นะคะเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งที่ท้ายคลิปนะคะ
นะครับ ครับผม
ก็อย่าลืมนะคะนึกถึงรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะนึกถึงบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม
ร้านของเรามีทั้งบริการตรวจเช็คซ่อมบำรุงและบริการหลังการขายนอกจากนั้นก็มีบริการไฟแนนซ์ค่ะบริการคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ
ครับผม ครับผมไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าจะเป็นเงินผ่อนนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ
เรายินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะซื้อขายกันแบบตามสภาพ หรือว่าจะซื้อขายกันแบบเช็คไม่ทำสี
หรือว่า
หรือว่าจะเช็คทำสีใหม่หมดนะครับ
ก็คือมีทุกอย่างค่ะมีทุกอย่างคอยบริการนะคะ
มีทุกอย่างครับผม ครับผม
ร้านของเรานะคะคุณลูกค้ายังสามารถเดินทางมาได้ปกตินะคะเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะพวกเรา2คนและทีมงานอะไร
ครับผม เดี๋ยว จันทร์ถึงอาทิตย์เดี๋ยว
ก็คือเปิดทุกวัน
เออ
ไม่มีวันหยุดค่ะถ้าวันไหนหยุดก็อย่างที่บอกไว้นะคะจะแจ้งเตือนที่หน้าเพจนะคะเพราะฉะนั้นค่ะฝากเพจของเราด้วยนะคะพิมพ์คำว่ารถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะที่ Facebook หรือช่องทาง
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
Facebook นะคะพิมพ์คำว่าบางนาเว้นวรรคแทรกเตอร์เป็นภาษาไทยนะคะ
ครับเป็นภาษาไทยครับผม
เข้าไปกดติดดาวติ้ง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 ไว้ด้วยนะคะ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขนาดเดี๋ยวนี้เพี้ยนเต็มครับผม
ใช่ค่ะเพื่อนเต็มกดติดดาวไว้ด้วยนะคะเผื่อมีการไลฟ์สดหรืออัปเดตรถรุ่นเลย
เพี้ยนเต็ม ครับผม
<laughs> เผื่อมีการอัปเดตและไลฟ์สดนะคะรถรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะคะ
ครับผม
ก็จะได้มีการแจ้งเตือนไปยัง Facebook ของท่านนะคะก็เข้ามาดูมาชมมาพูดคุยกันในไลฟ์สดได้นะจ๊ะ
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าเราก็จะไลฟ์กันทุกวันว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับก็ทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับก็เป็นห่วง FC ทุกๆท่านนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับใช้ธุรกิจใช้ชีวิตประจำวันนะครับใช้ อยู่ในความไม่ประมาทนะครับก็
ไม่ประมาท การ์ดอย่าตก
นะครับ ครับผมก็
แต่เราเชื่อว่าทุกคนก็นี่แหละค่ะระมัดระวังตัวเองดีนะคะ
ครับผม ครับผม
เอาติล่ะเอาติล่ะไม่ประมาทแล้วก็การ์ดอย่าตกนะคะการ์ดอย่าตกเอาไว้
เอาเพราะ ก็ ครับผม ครับผม
ตั้งไว้ตั้งไว้จนกว่าจะปิดคลิปเด้อ
ครับผม ครับผม
โอเคค่ะก็นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ SK125 YV07 คันนี้สำหรับรุ่นนี้ทางร้านยังมีอีกหลายคันนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามสั่งซื้อสั่งจองได้อย่างที่บอกไปนะคะ
ครับ ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและนักมวยหนุ่มหล่อนะคะกล้ามโตนะคะ <laughs> ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ